ฮัลโหลสวัสดีครับอ่าคราวนี้ก็มาพบกับ ไอ ดี ไก่ลูเลียสอีกแล้วนะครับ พอดีแสงมืด เอ๊ะแสงเก่ากลับมาแล้วนะฮะ เรามีตั๋วกาชาอยู่ เอ้ย ไอ ดี นี้มีเท่าไหร่วะ ไอ ดี นี้มีตั๋วกาชาอยู่ อ๋อ หนึ่งร้อยแปดสิบใบครับ ที่ผมต้องการเลย ก็เหมือนเดิมครับ ตอน เหมือนมันคลิปก่อนเลย ผมจะลง ผมอยากได้ บอสแสง เจสสิก้า อาม่า นะฮะ จะดีมากเลยถ้าได้ ถ้าได้ ถ้าได้สามตัวที่ผมบอกนะ แล้วก็เอาอันนี้มาก็ได้ครับ เอามูนฮอกกี้ตัวกันบินแล้วก็นี่ บาว บาวก็ได้ครับ แล้วก็เอสเบิร์ดสเปรย์ก็ได้นะ จริง ไปแล้วครับ แปด เปิดกี่ใบดี เปิดสัก ดูก่อนแล้วกัน เผื่อดวงมันมาเนาะ ก็เปิดเลยครับ โอ้ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก ภายในห้าตัวต้องได้สักตัว ห้าตัวแล้วต้องภายในสิบดิ ไอ ดี ก่อน ไอ ดี ก่อน ไอ ดี หลักผมอะ เปิดสองตัว เอ้ย เปิด เออ เปิดสองครั้ง สิบตัวได้เลยหนึ่งตัว อันนี้ก็ต้องได้ครับ ครั้งนี้แหละ ออกเป็นตัวอะไร ออกเป็นตัวอะไร เออ คนนี้แม่มดว่ะ ใช่ไหม ไปครับ ยาวๆครับ ยาวๆ ผมว่า ไอ ดี นี้ผม ผมว่าผมอาจจะ เอ่อ เก็บตั๋วไว้ อาจจะเปิดมืดนะ อาจ ผมอยากได้เจมมืดมากเลย เออ คนนี้ยิง โห คนนี้ยิงเงินเหรอ เดี๋ยว ไอ ดี นี้มีดาวินชีไหม ไม่มีแหละ ไอดีนี้มีดาวินชีก็คนนี้ยิงเงินก็สำหรับผมไม่จำเป็นนะ ไอดี เนี่ย ก็เก็บเก็บไว้ก็ได้ครับ ไปครับ เออ ก็จ้า เฮ้ย แสงไม่ออกสักตัวเลย ไม่ใช่แล้ว ไปเลื่อนไปที่ เจสสิก้า เจสสิก้า เดโคเมนเซอร์ ไป รอหน่อยครับ สักตัว ขอแบบตัวดีๆ สักตัวสองตัว สักตัวสอง ฮะ สาม สี่ ห้า หก ไปครับ รีเจ็ดครั้งไปเลย สามสี่ครั้งแล้วยังไม่ได้เลยเลยครับ ออกหน่อย ออกหน่อย โอ้โห ไปครับ ไม่ต้องยกเลิก กดเล่นรัวไปเลยครับ กดข้ามด้วย อ่ะ เอาดิ เอาดิ รอแล้วนะ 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 ว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่ใช่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ละมันไม่ใช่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  อ่าโละหน้าทีมเลยละกัน โละหน้าทีมโละหน้าทีมเอาตัวเกลือเมื่อกี้มาใส่ อ่านี่เกลือนักใช่ไหม เกลือนักใช่ไหม ออกให้หมดเลย เกลือเกิน อะไรอ่ะไอ้คนมันจะเกิดคุมกำเนิดอีกแล้ว โอ้โหคำคมพิกร มาครับมามันต้องออกแล้วมันต้องออกแล้ว มาหน่อยมาหน่อยโอ้โห บาวนะแต่คนละบาวอ่ะ ถ้าเป็นบาวนักมายากลนี่ จะดีมากเลย เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงหรอ ตลาดวายแล้วหรอ กดไปเลยข้ามนี้แหละ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ เปิดพี่ตู้ปะเนี่ย ถูกนี่ <laughs> ไปห้าครั้ง โห มาหน่อยครับมาหน่อยมาหน่อยขอแหละสักตัวพอเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยขอแสงขอแสงสักตัวพอเลยผมพอเลยจะเก็บไว้เปิดคอลโบ พอเลยสักตัวพอเลยถ้าเป็นอย่างนี้ เอาหน่อยเอาหน่อยวะ สองตัวแล้วนะหมูป่าดูเลขสวยนะหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามนะ เดินไปหาอาม่าครับอาม่า อาม่าอาม่าอาม่าเราใช้ skill เราใช้ skill โอเคชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว กบขึ้นมา หนึ่งสอง สามโอ้ จี เอ็ม ทำกับผมนี้ไม่ได้นะ คุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้ โอ้โหเรียบร้อยเลยเจออย่างนี้ ไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะไม่ได้ปะ มันต้องออกขอสักตัวพอขอสักตัว สักตัวคือพอเลยครับสำหรับ ไอ ดี นี้โหร้อยแปดสิบกว่าใบ ไม่ได้อะไรเลย จริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ